ไหลออกไปเนาะถ้ามันเกิดแบบมีแผลนะคะ แล้วก็ล้างแผลฟอกสบู่ได้ไหมคะ ฟอกสบู่ก่อนได้ไหม ได้ สบู่ที่เรามีอยู่ที่บ้านเนาะก็สามารถฟอกได้เลยอ่าแล้วก็เปิดแผลดูนิดนึงอ่า ก็ค่อยๆเปิดนะมันอาจจะแสบอาจจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ค่อยๆดูว่ามันมี มีเศษอะไรอยู่ข้างในไหม อาจจะไม่ใช่แค่มีดบาดอาจจะเป็นไม้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เปิดดูว่ามันมีอะไรดำๆอยู่ข้างในหรือเปล่ามีเศษสนิมไหมมีเศษไม้ที่มันค้างเหลืออยู่ไหมหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรที่มันอยู่ในแผลหรือเปล่าค่ะถ้ามีก็พยายามล้างผ่านน้ำถ้าเปิดล้างผ่านน้ำก๊อกเนี่ยมันค่อนข้างจะหลุดออกเนาะนอกจากถ้ามันแน่นจริงๆก็ไม่เป็นไรสิ่งที่เราทำได้ก็คือล้างผ่านน้ำก๊อกแล้วก็ใช้สบู่ฟอกอ่าถ้าเลือดมันไม่หยุดสามารถหาผ้าสะอาดนะคะอาจจะเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในบ้านอ่ะวันนี้หนูมีผ้าหนูมีผ้าเช็ดหน้า หนูก็ หลังจากล้างแล้วหนูก็แค่หยุด กำไว้เนาะ อ่า หยุดแผลหยุดเลือดไม่ให้มันไหลเยอะขึ้นนะคะ ถ้า เลือดไม่ไหลแบบนี้จะต้อง ล้างแผลเสร็จไป โรงพยาบาลเนาะหรือไปศูนย์สุขภาพชุมชนที่อยู่ใกล้ๆเราที่สามารถเย็บแผลได้เดี๋ยวหมอเข้าไปถึงหมอก็จะประเมินอีกทีแต่มีดมีดบาดแล้วเลือดออกแบบนี้นะคะ ไม่ได้ถือว่ามันเร่งด่วนนะ อ่ะเราสามารถรอได้พอไปถึงศูนย์สุขภาพชุมชนอ่ะไปถึงสุขการสมมุติไปสุขการปุ๊บเขาให้ชั่งน้ำหนักวัดความดันเราก็ชั่งได้วัดน้ำหนักได้อะไรได้ก็เราก็คือรอก่อนได้ไม่ได้ถือว่าเป็น emergency เนาะสวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็น emergency นะคะไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้นนะ
เจ้าหน้าที่มาตรวจแล้วนะ
ก็ถ้ามีคนไข้เยอะอะไรเยอะเราก็นั่งรอก่อนเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะไปประเมินอีกทีว่าจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อไหม
ให้
อ่าให้ยาแก้ปวดลดอักเสบไหม
ให้หนูนั่งแหละคุณหมออยู่ตรงนี้แหละเขาจะได้ถ่ายรูป
หรือว่าต้องเย็บแผลไหมนะคะ
สวัสดีพี่
ทีนี้ สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือถ้าเจอ
อ๋อเป็นบ่ายเหรอ
อ่า ไม้หรือว่าเป็นเหล็กประตูหรืออะไรพวกนี้มันจะมีสนิม โอกาสที่พวกบาดแผลพวกนี้เราจะกลัวเรื่องบาดทะยักใช่ คุณตาคุณยายคุณป้าคุณลุงอาจจะต้องดูว่าเราได้รับวัคซีนบาดทะยักอะมาครบหรือยัง ถ้าสมัยก่อนๆเราจะยังไม่ได้วัคซีนครบใช่ไหมคะแต่บางคนอาจจะเจอหมากัดเจอบาดแผลมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วมี